เราต้องแยกดีๆนะคะว่าอาหารอะไรบ้างที่มันมีเช่นไข่แดงเป็นส่วนประกอบที่เฮ้ยมันมาจากเมล็ดพืชเช่นอ่ะเมื่อกี้ก็คือมีข้าวกล้องข้าวโอ๊ตนะคะขนมปังโฮลวีตก็ไม่ควรทานนะผู้ป่วยโรคไตอยากทานขนมปังให้ทานขนมปังสีขาวแต่โดยปกติขนมปังสีขาวมันดีไหมคะถ้าเทียบกับโฮลวีตไม่ดีต่อไปกินอะไรไม่ได้อีกงาอย่างนี้เนาะเฮ้ยก่อนหน้าเราเป็นโรคไตหุยอยากสุขภาพดีอ่ะเราก็โรยงาขาวงาดำพอเป็นโรคไตเราไม่ควรกินแล้วเต้าหู้เต้าหวยน้ำเต้าหู้เต้าส่วนลูกเดือยลูกชุบลูกชุบไส้มันทำมาจากอะไรถั่วซีกถั่วซีกนะคะเป็นเมล็ดถั่วเขียวก็ทานไม่ได้แล้วก็ห้ามทานไอ้เมล็ดแตงโมเนอะที่แท้ๆก็ทานไม่ได้นะคะเมล็ดฟักทองเม็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์อะไรทานไม่ได้ทั้งหมดแมคคาเดเมียทานไม่ได้ทั้งหมดเมื่อกี้ถ้าใครฟังถึงน้ำเต้าหู้นี้เชื่อว่าอาจจะมีข้อสงสัยอุ๊ยน้ำเต้าหู้ก็ทานไม่ได้หรออ่ะนี่ขอยกเว้นน้ำเต้าหู้ไว้จริงๆแล้วถ้าเอาตามหลักการมันไม่ควรทานแต่ทีนี้ถ้าคุณทานค่ะแล้วทานในปริมาณที่น้อยเช่นไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนานๆทานทีด้วยนะไม่ใช่ทานทุกวันสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์แบบนี้เนาะมันก็ยังพอทานได้บ้างแต่ว่าท่านไหนนะคะที่มีค่าฟอสฟอรัสสูงแล้วเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปเลยสำหรับน้ำเต้าหู้แต่ถ้ารู้สึกว่าเราไม่สามารถแยกแยะได้นะเอาให้ง่ายที่สุดนี้มองว่าอะไรที่มันเสี่ยงแล้วเป็นธัญพืชเราก็ไม่ควรทานดังนั้นถ้าเราคุมเรื่องของปริมาณไม่ได้คุณก็หลีกเลี่ยงการทานน้ำเต้าหู้ไปเลยค่ะอ่ะมาดูอันต่อไปเรื่องของอาหารนะคะที่มีไข่แดงเป็นส่วนประกอบก่อนจะทานต้องดูนะว่ามีไข่แดงเป็นส่วนประกอบหรือเปล่าบางทีทานไปแล้วนะคะจนหมดชิ้นเลยอ้าวมีไข่แดงเหรอไม่รู้อ่ะทาร์ตไข่เบเกอรี่ทั้งหลายก็มีไข่แล้วก็ขนมที่ขึ้นต้นด้วยทองทั้งหลายนะรวมถึงสังขยาน้ำสลัดล่ะพวกสลัดครีมก็มีเช่นเดียวกันอยากทานสลัดให้ทานสลัดน้ำใสแต่ผู้ป่วยโรคไตก็ยากนิดนึงค่ะเพราะว่ามันจะต้องคุมโซเดียมด้วยเนาะอ่าแล้วมายองเนสก็ห้ามบะหมี่เหลืองก็ห้ามไข่ปลาก็ห้ามถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ